สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha Channel กับไกด์ตัวตลกนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Raid Guide นะ ตัวตลกเนี่ยต้องบอกว่าเลยว่าต้องใจเย็นๆในการเล่นนะทั้งตี้เลย เพราะว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างที่มันจะค่อนข้างกวนตีนมากๆ มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่อยากให้มีแล้วมันจะเกิดขึ้นอ่ะ ถ้าใครหัวร้อนเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าต้องใจเย็นๆนะ ดันนี้มันกวนตีนอ่ะ บอกเลยกวนตีนมากๆ ก็อย่างแรกเลยนะสารบัญผมก็จะอธิบาย mechanic นะครับ แล้วก็อธิบาย replay แล้วก็เจาะบาง skill นะ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่เจาะเพราะว่า skill ของเกรดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้นแรกอะ่ะ แล้ว skill เกรด3มันก็จะอัปเกรดขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมจะไปเจาะลึกอธิบายเกรด3เนี่ยมากกว่า skill เกรด1นะ skill เกรด1เนี่ยค่อนข้างดูเอาแล้วหลบเอาได้ ถ้าอันไหนที่มันจำเป็นผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับเกียร์นะครับ1385 เป็นแบบซ้อมนะหรือแบบง่าย ตัวตลกจะไม่มีแบบ hard นะครับ อันเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะ Raid นี้นะครับแนะนำให้ตีอาวุธเยอะๆหน่อยนะสำหรับพวกตัว DPS เพราะว่าถ้า damage ไม่ไหลเนี่ยมันจะวน mechanic จนแบบเรารำคาญมากๆนะครับ ก็แนะนำไว้เลยว่าถ้าตีอาวุธได้เยอะก็แนะนำให้ตีไว้นะสำหรับการเตรียมตัวนะครับ แนะนำว่าให้มี DPS ที่เป็นระยะไกลเนี่ยตัวหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ต้องมีก็ได้ คือถ้ามีเนี่ยมันจะเล่นกันง่ายขึ้นนิดนึงนะ แบบเวลาเคลียร์บอลเกรด3อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนที่แบบติดโควิดมันวุ่นวายระเบิดใส่กันอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามี DPS ตัวหนึ่งที่เป็น range เนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นนะ item นะครับก็เป็นยาระเบิด Stager นะครับ แล้วก็ Dark Bomb ถ้าอยากให้ damage มันเร็วๆ แล้วก็เอา rune แก้ไปด้วยนะครับ แก้สถานะนะ เพราะว่าจะติดไฟกันแบบหัวไหม้กันเลยอะถ้าใครเล่นไม่ดีนะพานาเซียนะครับก็กัน burn ยันแดงนะเผื่อไปช่วยเพื่อนนะครับ อันแรกที่ต้องอธิบายนะครับสำหรับทั้งหมดทั้ง 3 อันเลยนะ 3 เกจเนี่ยมีเหมือนกันก็คือไอ้ Madness Bar นะครับหรือไอ้บาร์ที่อยู่ข้างใต้เท้าเราเนี่ย คือถ้าเราโดน skill ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเพิ่มเกจโดยเฉพาะ skill ที่เป็นพื้นเหลืองเนี่ยเกจจะพุ่งเลยนะ พอวงขึ้นรอบๆเราเนี่ย คือเวลาเราหันไปหันมาเนี่ย มันก็จะหันตามเรานะครับ จะคล้ายๆเหมือนนกเขียวอะ่ะ สักพักหนึ่งมันจะระเบิดออกเป็น 4 แฉกนะครับ พอระเบิดแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนเราโดน เพื่อนจะติดโควิดแบบรูปที่ 4 นะ เวลาที่ใครมาอยู่ในวงเนี่ยมันก็จะเพิ่มเกจก็คือวนๆกันไปอ่ะ เป็นการแบบเพิ่มเกจทำให้มันเล่นยาก สรุปก็คือพยายามให้เกจเนี่ยต่ำกว่า 50%เข้าไว้นะ แล้วชีวิตมันจะสบาย เพราะว่าถ้าโดนมากกว่านั้นเนี่ย ก็จะมีลูกกลมๆ แล้วก็จะระเบิดระเบิดระเบิดไปก็เล่นยาก ไอ้ระเบิดกลมๆเนี่ยจะมี cooldown ประมาณ 30 วิมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเราเกจมากกว่า 50%เราเพิ่งระเบิดไปมันจะยังไม่ระเบิดอีกนะ ถ้าเราเกจเต็มนะครับ เราจะแปลงร่างนะ พอแปลงร่างแล้วเราจะเป็นตัวตลกตัวเล็กๆเนี่ย เราสามารถกระโดดได้ทีหนึ่งซึ่งมันจะทำให้หลบบอสเนี่ยลำบากขึ้นนะ นอกจากแปลงร่างแล้วเนี่ยบอสเนี่ยจะได้ buff ด้วยนะครับสำหรับเกรดหนึ่งเนี่ยเป็น buff ทำให้บอสถึกขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตีบอสเข้าน้อยลง ก็คือลำบากมากขึ้นนั่นแหละ ยิ่งแปลงเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ลำบากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้มันต่ำกว่า4ให้ได้นะ พอเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราจะมี skill 3 อันนะครับ skill Q เนี่ยให้ปาใส่บอสหรือใส่ป้อมไฟนะครับ มันจะทำให้บอสโดน damage มากขึ้นนะครับ skill ตัว W เนี่ยครับจะเป็นวงแบบเนี้ยวงคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะเป็นช่วยให้ลดเกจนะครับก็คือถ้ามีเพื่อนแปลงร่างเนี่ยก็มารวมๆกันแล้วก็กด W ลดเกจให้เพื่อนนะครับคนที่อยู่นอกวงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกจแทนก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมารวมนะครับส่วนตัว E เนี่ยจะเป็นแบบเรียกกล่องของขวัญลงมาก็กดตอนว่างๆนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยเวลาที่มีคนแปลงร่างเนี่ยพยายามสำหรับทิปตรงนี้นะครับก็คือแนะนำว่าถ้ามีคนแปลงร่างแล้วเนี่ยก็พยายามมาลดเกจของเพื่อนซะมันจะได้ไม่แปลงร่างรัวๆนะถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องการ์ดนะคือเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะมีการ์ดบนหัวนะครับก็เป็นสัญลักษณ์แต่ละอันเลยคือใครไม่รู้จักการ์ดก็ไม่เป็นไรนะจะคล้ายๆอากรนะครับคือถ้าได้การ์ดดอกจิกก็ไปอยู่พื้นดอกจิกได้การ์ดหลามตัดไปอยู่หลามตัดได้โพแดงอยู่โพแดงโพดำโพดำตามนั้นเลยได้การ์ดอะไรก็ไปให้ตรงสัญลักษณ์อันนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ Timeline นะครับก็จะเป็นการ break position dance นะครับเบรกอีกทีนะครับ Roulette แล้วก็ position Gate 1เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยจะมี Mechanic card ที่มันจะเป็นสุ่มนะครับไม่ได้อยู่ในล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเกิด damage ทะลุเนี่ยก็อาจจะไม่เรียกก็ได้นะครับการเบรกนะครับเวลาบอสเบรกเนี่ยมันจะเรียกสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับใหญ่ๆเลยเราเห็นแบบชัดมากมีหลอดเบรกนะครับแล้วก็จะมีโล่นะโล่ม่วงๆเนี่ยห้ามตีตรงนี้นะถ้าตีเราจะโดนสะท้อน damage นะก็อาจจะมีตายกันได้นะครับถ้าพลาดนะครับโล่จะสุ่มนะครับออกเป็นแบบหน้าหลังหรือแค่หน้าอย่างเดียวนะครับก็ดูดีๆว่าส่วนไหนนะถ้ามันออกหน้าหลังเนี่ยก็ให้ตีข้างๆนะครับแค่นั้นเลยก็ยัด skill break เข้าไปก็จบแล้วครับถัดไปนะครับเป็น position หัวใจนะครับบอสจะปิดไฟแล้วก็หายไปนะครับแล้วก็จะสร้างร่างแยกมา4มุมนะครับแล้วก็กระจายตัวกันไปตำแหน่งที่ยืนเนี่ยเป็น Public Rule เฉยๆนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับคือใครยืนตรงไหนก็ได้แค่ว่าให้ต้องมี4คนเนี่ย4มุมนะครับแยกกันไปร่างโคลนของบอสนะครับจะสุ่มส่งหัวใจออกมาหัวใจแบบนี้นะครับถ้ามันส่งหัวใจออกมานะครับให้ ping ที่พื้นข้างๆตัวนะเพราะว่ามันจะ ping ที่หัวบอสไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะ ping ที่ตัวเองนะครับแล้วให้เพื่อนเนี่ยหันหน้ามาตรงที่ ping สรุปสั้นๆนะครับก็คือถ้า ping ตรงไหนก็หันไปทางนั้นครับแต่ว่าจะมีโอกาสออกอีกแบบด้วยนะครับคือ ping ทั้ง3อันนะครับคือ3คนเนี่ยจะมีหัวใจออกมาไล่ๆกันนะครับอาจจะไม่พร้อมกันนะครับบางทีมันก็ช้าบ้างนะครับอันนี้คือถ้ามี3 ping นะครับให้มองไปทางคนที่ไม่มีแทนนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ Dance Time นะครับ อันนี้เราต้องเต้นตามตัวบอสนะครับ เราจะโดนแปลงร่างเป็นตัวตลกเล็กๆนะครับ แล้วเราก็ไปยืนตามตำแหน่งของสัญลักษณ์ที่เราได้นะครับ ได้การ์ดอะไรก็ยืนตรงนั้นนะครับ จะมี4 skill นะครับที่กดได้ skill นี้ก็จะเป็นท่าทางที่บอสเนี่ยออกมานะ จะสุ่มตำแหน่งทุกครั้งนะครับ บอสเต้นยังไงนะครับ เราก็กดตามนั้นนะครับ อันนี้จะต้องดูดีๆนะว่ามันเต้นท่าอะไร ถ้าหันหน้าเนี่ยให้เต้นตาม แต่ถ้าเกิดมันหันหลังเนี่ยให้เรากด skill อื่นที่ไม่ใช่ท่าที่บอสทำนะครับ ก็คืออย่าไปเต้นตามมันนั่นแหละ แม็กถัดไปนะครับคือ Roulette นะ การ์ดบนหัวของเราเนี่ย จะเปลี่ยนไปนะครับมี 8 อันนะครับก็คือ 4 อันแรกแล้วก็มีพื้นหลังที่เป็นขีดๆในอีก 4 อันนะครับก็ระวังระวังหน่อย แต่หลักๆแล้วก็คือเหมือนเดิมนะครับสัญลักษณ์อะไรขึ้นบนหัวก็วิ่งไปให้ตรงพื้นตรงนั้นนะครับเล่น 3 ทีนะครับการ์ดจะเปลี่ยนเนี่ย3ครั้งเลยพอจบ 3 ทีปุ๊บให้กระโดดออกนะเพราะว่ามันจะระเบิดนะอันสุดท้ายนะครับจะเป็น mechanic สุ่มนะครับเป็นการตั้งแถวรับการ์ดนะครับ mechanic เนี่ยถ้า damage เร็วอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะครับแต่ถ้า damage ช้าเนี่ยอาจจะเจอมากกว่า 1 รอบก็เป็นไปได้นะครับ mechanic นี้มักจะเป็น mechanic บึ้มตีนะครับแต่ถ้าเกียร์เยอะก็อาจจะไม่ตายเหมือนกันนะเริ่มแรกนะครับบอสเนี่ยจะควักเหมือนเป็นเสาหรือเป็นกล่องหรืออะไรก็ตามนะครับออกมาเนี่ยให้เรารีบถอยออกมาจากบอสให้อยู่ไกลๆเลยนะครับแล้วก็ตั้งแถวนะครับตามสีที่เรามีนะครับเช่นแดงแดงดำดำเนี่ยให้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนิดนึงหรือดำดำแดงแดงบอสจะสุ่มแช่1หรือ3คนนะครับคนที่แช่เนี่ยขยับไม่ได้คนที่เหลือเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องคอยเล่น mechanic แทนนะครับบอสจะส่งการ์ดออกมานะครับการ์ดใบที่1กับใบที่2เนี่ยจะเป็นสีเดียวกัน pattern การออกเนี่ยจริงๆแล้วมีผลกับกล่องที่ควักออกมานะครับแต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นต้องจำขนาดนั้นนะครับก็มองเอาก็ได้นะถ้าแช่1คนนะครับจะเป็นแบบง่ายถ้าแช่3คนก็ยากหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ พอบอสควักกล่องออกมานะครับก็ถอยออกมาเลยนะฮะ มาตั้งแถวนะครับกระจายกระจายกันแล้วก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้แบบ3นะครับคนที่ไม่โดนแช่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องเล่นนะครับก็คือ เก็บการ์ดที่มันส่งออกมาเนี่ยให้ตรงสีนะครับลากไปใส่เพื่อนให้ถูกคนนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ ง่ายๆอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะฮะมันจะมีสล็อตเนี่ยสุ่มออกมานะครับถ้าได้สัญลักษณ์อะไรเนี่ยก็ให้สัญลักษณ์นั้นไปเก็บนะครับเก็บแล้วจะลดเกรดนะครับแต่ถ้าผิดสัญลักษณ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการเติมเกรดแทนนะครับใครตรงก็รีบๆไปเก็บนะเผื่อเพื่อนไปโดนสำหรับช่วงอธิบาย mechanic หมดเท่านี้นะครับต่อไปจะเป็นแบบ replay นะครับ มาเริ่มกันกับ replay นะครับ หลักๆของเกรดหนึ่งเนี่ยพยายามอย่าแปลงร่างเยอะเนี่ยก็พอแล้วนะ คือ skill อะไรพวกนี้มันค่อนข้างหลบได้ง่ายๆนะครับ ถ้าชาร์จอันนี้นะฮะพอจะระเบิดเราค่อย dash ออกมานะฮะคนที่โดนเล็งเนี่ยพยายามอย่าขยับก่อนที่จะระเบิดไม่งั้นเพื่อนเนี่ยจะหลบยากนะบนเวทีเนี่ยจะมีวงไฟลอยไปลอยมาด้วยอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกรดเรามากกว่า 50% เนี่ยมันก็จะเสกวงใส่เรานะครับก็ระเบิดทำให้มันน่ารำคาญในการเล่นนะครับเวลามัน warp หายไปนะครับมักจะเป็นท่านกนะครับก็อย่าไปอยู่ข้างหน้ามันให้ไปตีข้างๆนะครับ damage เนี่ยไม่เยอะแต่ว่ามันทำให้เราติด stun นะครับถ้ามันหายตัวแล้วมีแวนนะครับอันนี้จะเป็นล็อกปาระเบิดใส่1คนครับก็ระวังหลบพื้นเหลืองถ้าล็อก1คนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพอจะระเบิดก็ค่อย dash ออกนะฮะ ถ้าชาร์จในนี้ก็คือท่าเบรกนะครับก็คืออย่าไปตีตรงโล่แค่นั้นแหละแล้วก็ยัดเอาระเบิดโยนลงไป skill Stager ยัดใส่ลงไป หลังจากการเบรกนะครับก็จะเป็นการตีฟรีนะครับ skill ของเกรด1อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็น skill ขั้น1นะครับแล้วพอเกรด2เนี่ยจะเป็นขั้นอัปเกรดนะครับพยายามทำความเคยชินกับ skill เกรด1ให้ได้ไวๆนะครับไม่งั้นการลงดันเนี่ยมันจะช้านะฮะ ถ้ามัน warp เข้ากลางนะครับ มักจะเป็น mechanic นะฮะ ปิดไฟปุ๊บก็แสดงว่าเป็น mechanic หัวใจนะครับ ก็ประจำที่เลยนะครับ รอว่ามันจะส่งหัวใจมาตอนไหนนะครับ ถ้าส่งหัวใจก็ ping ตัวเอง แบบนี้ขึ้น3อันนะครับ ก็หันไปที่ด้านที่ไม่มีนะครับ แค่หันไปจริงๆก็พอแล้วนะ เสร็จแล้วก็ทำ damage ต่อครับ อันนี้เป็นพิซซ่าครับ ก็ไปอยู่ให้ตรงสัญลักษณ์ตัวเอง อาจจะมี1รอบหรือ2รอบก็เป็นได้นะครับ ใครที่ติดระเบิดเนี่ยดูตัวเองดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะเป็นโดนเพื่อนนะ โดนเพื่อนก็ลำบากอีก ทำ damage ลำบาก Gacha นะครับ ก็บอกเพื่อนด้วยว่าไอ้ที่ drop เนี่ยคืออะไรเพื่อนจะได้มาเคลียร์ทิ้งได้นะ การ์ดแจกไพ่อันนี้นะครับ ก็พยายามอย่าโดนนะมันจะเติมเกจแต่ว่าก็โดนได้บ้างนะครับ ไม่ถึงกับซีเรียสมาก support เนี่ยมายืนบังให้เพื่อนได้นะ ถัดไปนะครับก็เป็น mechanic เต้นนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยก็มายืนตามตำแหน่งของตัวเองนะครับ แล้วก็ดูนะฮะวิธีแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำให้จำตัวท่าเท้าชี้ฟ้านะครับ ท่านั้นเนี่ยเราก็จำท่าข้างๆอีกอันนะ เพราะว่ามันจะดูออกง่ายๆนะ ท่าเท้าชี้ฟ้าเนี่ยอยู่ตรงตัว E นะครับ ผมแนะนำให้จำตัว R ไว้ แล้วก็ดูว่าถ้ามันโผล่2ท่าเนี้ยให้เราสังเกต2ท่านี้เป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าท่าที่มันออกเนี่ยไม่ใช่เราก็ดูอีก2อันที่มันเหลือ อย่าลืมนะครับ ถ้ามันหันหลังเนี่ย อย่ากดท่าที่มันทำนะครับ กดท่าอื่นอะไรก็ได้อีก3ท่านะ พอออกมาจากเต้นนะครับ ก็ทำ damage ต่อนะ ถ้ามันยืนเต้นไปเต้นมาตรงกลางเนี่ย จะเป็นท่ากำแพงนะครับ ให้หลบระหว่างกลางนะครับสำหรับ gate นี้นะครับ เอสเตอร์เนี่ยใช้เป็นนีเนฟยิงเอา damage อย่างเดียวเลยนะครับ เอา damage ให้ปิดไวๆจะได้ไปทำอย่างอื่นนะฮะถ้าเรียกการ์ดลูกน้องนะครับ ก็หลบการ์ดที่มันตกนะครับ แล้วก็เคลียร์ลูกน้องนะครับ ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องพยายามรีบเคลียร์ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเนี่ย ลูกน้องมันจะแผ่พลังโควิดออกมานะครับทำให้เราเพิ่มเกจได้นะ นี่ก็เป็นท่าแว้นนะครับ ตอนมัน drop เนี่ยต้องพุ่งหาตัวมันนะครับ แล้วเบรกก็เหมือนเดิมนะครับ ยัด Stager เข้าไปแล้วก็ทำ damage ต่อ ถ้าพุ่งตีนะครับ มันจะเล็งคนหนึ่งคนนะครับ ตบ 2-3 ทีนะครับ ก็พยายามหลบนะครับ คนที่โดนเล็ง กำแพงก็เหมือนเดิม หลบตรงช่องว่างนะฮะ ปิดไฟนะครับ ก็เป็น mechanic อีกอัน อันนี้เป็น Roulette นะฮะ หลักๆก็อย่าไปยืนผิดที่แค่นั้นเอง หลบวงไฟด้วยนะครับ เพราะว่าวงไฟเนี่ยมันเป็นตัวกวนนะ บางทีแบบคนเกรดเยอะแล้วโดนไฟเนี่ยระเบิดใส่เพื่อนนะ ก็สนุกสนานได้นะครับ พยายามยืนตรงกลางสัญลักษณ์นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยยืนเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็โดน damage ได้เหมือนกันนะ เล่น3ครั้งนะครับ ครบ3ครั้งก็กระโดดออกข้างนอกนะ เพราะว่าวงระเบิดเนี่ยโดน damage ด้วยนะ จบตรงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเหลือ mechanic อะไรนะครับ มีหัวใจอีกรอบนะ เวลาโดนนกเนี่ยเพื่อนสามารถแก้ให้ได้นะครับ ถ้าเป็น Holy Knight หรือว่าเป็น Artist เนี่ยแก้ให้เพื่อนได้ หรือจะใช้ยันแดงเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ mechanic หัวใจก็เหมือนเดิมนะครับ หัวใจมาทางไหนก็หันไปทางนั้นนะครับ ถ้าไม่หันก็ ตายนะครับ โดน one shot นะ หลังจากจุดนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แล้ว อย่างตี้เนี่ย damage ค่อนข้างไวก็ไม่ได้เจอเล่นตั้งแถวเหมือนกันนะครับ คือถ้าคน damage ไวก็อาจจะโชคดีไม่ต้องเล่นอะไรลำบากลำบากได้นะ ถึงตรงนี้ผมก็ขอตัดจบส่วน replay แล้วก็ส่วน part 3เลยนะครับ เพราะว่า part 3เจาะลึกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ได้พูดไปหมดแล้วมันไม่ได้มีอะไรให้เจาะขนาดนั้น เพราะมันเป็นแค่ gate 1นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ gate 2นะครับ